ณ ห้างสรรพสินค้าหรูแห่งหนึ่ง อ้าว นั่นไอ้มีนไม่ใช่เหรอ วินหันไปมองในทิศทางเดียวกับที่คิมเอ่ยถึง หืม มากับใครวะน่ะ เฮ้ย ไอ้วินเดี๋ยวก่อน คิมตกใจที่อยู่ๆวินก็รีบเดินเข้าไปหามีนที่มากับเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ ดูว่าไม่ได้การละ บังเอิญจังเลยนะมีน ชายหนุ่มหันไปมองที่มาของเสียง อืม ว่าไงวิน ไม่คิดเลยว่าจะเจอ แล้วนี่ ปลายตามองคนที่ยืนอยู่ข้างกายแฟนเก่า น่ารักดีนะ แต่ไม่ถูกชะตาเอาซะเลย เฮ้ยมีน มาไงวะ ถูกเพื่อนขัดจังหวะเสียก่อน ที่จะได้ดูว่าเด็กคนนี้เป็นใคร วินจ้องเด็กแปลกหน้าไม่วางตา ชุดนักเรียนโรงเรียนนานาชาติงั้นเหรอ เด็กเกินไปแล้วมั้งมีน วินคิดในใจ เออ หืม มีนชะงักเล็กน้อย ที่อยู่ๆเด็กน้อยข้างๆก็มาจับที่ชายเสื้อของเขา แถมยังกำเสียแน่น เออ งั้นพวกกูขอตัวดีกว่าว่ะ มึงตามสบายนะ ไอ้วิน ไปกันมึง คิมรีบชวนเพื่อนออกจากตรงนี้ เพราะรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆ ถ้ายังอยู่ต่อคงไม่ดีแน่ๆ ที่เมื่อกี้พวกเราชวนแล้วนายปฏิเสธบอกว่ามีธุระคือนี่เหรอ เอ่ยถามพลางพยักพเยิดหน้าไปทางคนที่เขาไม่ถูกชะตาเพียงแค่แรกเห็น อืม ใครกันเหรอ เด็กน้อยคนนี้ ลูกแมว เมื่อมีนพูดจบ เพื่อนทั้งสองคนก็พากันชะงักไป นี่เหรอลูกแมวที่มีนเคยพูดถึง วินกำมือแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามืออย่างไม่รู้ตัว สวัสดีครับ พี่ชื่อคิมนะ คิมยิ้มน้อยๆอย่างเป็นมิตร ให้ลูกแมวที่กำลังเหม่อลอย อาการไม่ดีเลยแฮะ คิมคิดในใจ เบนครับ อ่า ไม่คุ้นกับคนแปลกหน้าซะด้วยแฮะ คิมเริ่มสงสารลูกแมวของเพื่อน ที่ดูเซื่องซึมเพราะรู้สึกถูกชะตา มีนกินอะไรหรือยัง นี่เรากับไอ้คิมกำลังจะไปหาอะไรกินอยู่พอดี ไปด้วยกันนะ วีนเมินที่จะทำความรู้จักแล้วหันไปหามีนแทน อืม ก็ดี ไปสิ ผมไม่กิน ทุกสายตาหันไปหาคนที่พูดประโยคนี้ออกมา คิมมองด้วยความรู้สึกเอ็นดู วินไม่ชอบใจกับกิริยาไม่มีมารยาทนั่น ส่วน อย่าเอาแต่ใจ มีนหันมาพูดเสียงดุกับคนข้างกาย คิดว่าจะมีอาการนี้แค่กับเขา แต่กับคนแปลกหน้าก็ยังทำ นี่มันก็ออกจะเกินไปหน่อย เด็กน้อยกลืนก้อนสะอื้น ที่อยู่ๆก็รู้สึกแน่นหน้าอกขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมองคนพูดด้วยสีหน้าผิดหวัง เขาไม่คิดว่าจะถูกดุต่อหน้าคนอื่น โดยเฉพาะคนนั้น คนที่ชื่อวิน Special W เขาไม่โง่นะ คนนี้ใช่ไหม คนพิเศษของคุณ ถึงรู้แบบนั้น แต่เด็กน้อยก็ยังไม่ปล่อยมือออกจากชายเสื้อ ยังคงจับแน่นอยู่แบบนั้น เฮ้ย ไม่เป็นไรนะมีน แค่เรื่องกินเอง เราแยกกันก็ได้โอเคนะ งั้นเราไม่ต้อง ไปด้วยกันให้หมดนี่แหละ มีนพูดจบก็เดินนำไปทันที เมื่อคนหนึ่งเดินหนี ถึงมือเล็กของอีกคนจะกำชายเสื้อแน่นแค่ไหน แต่คงจะยื้อไว้ไม่ได้ ในเมื่อมันอ่อนแรงเหลือเกิน จึงจำเป็นต้องปล่อยออก เด็กน้อยยืนนิ่งมองคนสองคนที่เดินไปด้วยกันด้วยสายตาว่างเปล่า แล้วจึงก้มลงมองมือตัวเอง อืม มือแดงไปหมดเลย เจ็บจัง น้องครับ ไปกัน นะ คิมชวนเด็กน้อยให้เดินตามมา เพราะเจ้าตัวไม่ยอมขยับเลย แย่แล้วสิ ไอ้มีนเอ้ย ง้อยาวแน่มึง ที่ร้านอาหาร นั่งจ้องอยู่แบบนั้น อาหารมันจะลอยเข้าปากเธอได้เองเหรอ ชายหนุ่มถามออกไปขำๆกับท่าทางของลูกแมวหงอยตรงหน้า ก็บอกแล้วว่าไม่กิน ไม่รู้เหรอว่าตัวเองเหมือนลูกแมวขาดสารอาหาร ยุ่งอะไรด้วย จะกินดีๆหรือจะให้ป้อน เมื่อประโยคนี้จบลง เด็กน้อยก็ช้อนตาขึ้นมามองคนพูดช้าๆ งั้นก็ป้อนสิครับ บอกออกไปอย่างท้าทายเพราะสถานการณ์ตอนนี้ล้วนๆ เอาสิ ผมอยากรู้ว่าคุณจะทำยังไง ถ้าไม่อยากกินก็ตามใจ เมื่อได้ยินอย่างนั้นเบนก็นิ่งงัน ใจร้ายจังเลย ทำไมคุณถึงใจร้ายแบบนี้ แล้วเรามานั่งอยู่ตรงนี้ทำไม ในเมื่อจะกลับเลยก็ได้ เหมือนยังหวังว่าอะไรมันจะดีขึ้น แต่เปล่าเลย มันกลับแย่ลง คนที่คอยแต่จะกวนประสาทเขา เวลาเขาหงุดหงิดอะไรก็เอาแต่ขำนั่นหายไปไหน ตอนนี้บรรยากาศแย่มากถึงมากที่สุดในความคิดของคิม เขาทั้งสามคนคุยกันทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว วินก็คอยแต่จะชวนไอ้มีนคุย คนที่เด็กที่สุดก็เลยถูกปล่อยให้เหงา อยู่กับสีหน้าเศร้าสร้อยที่เอาแต่นั่งมองออกไปนอกร้าน งั้นเดี๋ยวกูกลับกับมีนละกัน มึงจะได้ไม่ต้องย้อนไปย้อนมา เฮ้ย ไม่เป็นไร กูไปส่งได้ มึงก็เดี๋ยวกูไปส่งวินเอง เบนรู้สึกว่าตัวเองอยากวิ่งออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด แต่สองขากลับอ่อนแรงเหลือเกิน อ๋อ เออ งั้นกูกลับก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับน้องเบน คิมหันไปบอกลาคนตัวเล็กที่ทำเพียงยิ้มน้อยๆให้เขา งั้นเราก็ไปกันเถอะมีน อืม มีนหันไปมองลูกแมวหงอยที่เอาแต่เงียบ เอื้อมมือไปจับมือเล็กมากุมไว้พาเดินไปที่รถ เด็กน้อยยอมเดินตามแต่โดยดี ก้าวเดินไปพร้อมกับก้มมองมือที่อยู่ๆก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมา ท่ามกลางร่างกายที่กำลังหนาวเย็น วินถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไปนั่งที่ข้างคนขับ มีนจึงเปิดประตูให้เด็กน้อยนั่งข้างหลัง ที่ตรงนั้นมันไม่เคยเป็นของเขาหรอ แล้วผู้ชายคนนี้เป็นของเขาหรือเปล่า เราชอบเพลงนี้จัง ดีใจนะที่มีนก็ยังชอบเหมือนกัน อืม แต่เขาเกลียด ไม่ชอบ ไม่อยากได้ยิน คนตัวเล็กเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ก่อนจะเอนพิงเบาะและหลับตาลง ถ้าเป็นไปได้ ก็อยากจะเอื้อมมือไปปิดเพลงเสียเดี๋ยวนี้ มีนเหลือบมองเด็กน้อยที่นั่งหลับอยู่เบาะหลัง รอยยิ้มที่ปรากฏขึ้นทำให้ใครอีกคนอารมณ์เสีย ทำไมเขาจะไม่รู้ ว่ามีนสนใจเด็กนี่มากขนาดไหน ในเมื่อตลอดเวลาที่โต๊ะอาหาร ถึงปากจะคุยกับเขา แต่กลับเอาแต่มองไปที่ไอเด็กนั่น <laughs> แต่เขาจะไม่ยอมแพ้หรอก เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ ก่อนที่รถจะจอดยังสถานที่หนึ่ง พี่มีน คนตัวเล็กตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น อยากจะร้องเรียกออกไปดังๆ แต่ในความเป็นจริงกลับร่ำร้องได้เพียงในใจอย่างอ่อนแรงเท่านั้น คืนนี้เราโทรหานะ อืม หลังจากส่งแฟนเก่าเรียบร้อยแล้ว เมื่อขับรถมาถึงคอนโดของตัวเอง มีนก็เดินลงไปเปิดประตูเบาะหลัง แล้วเข้าไปหาเด็กน้อยที่กำลังหลับตานอนราบไปกับเบาะ อย่าร้องไห้ <laughs> เด็กน้อยลืมตาขึ้นและสะอื้นอย่างแรง ตลอดทางเขาไม่ได้หลับ และลืมตาขึ้นมาพอดีตอนที่รถจอดก่อนหน้านี้ จนได้เห็นคนนั้นกำลังจูบกับคนใจร้ายนี่ ฮ่า มีนรู้ว่าเด็กน้อยเป็นอะไร แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นถึงขนาดนี้ ชายหนุ่มก้มลงไปหาร่างเล็กและจูบซับน้ำตาให้อย่างปลอบประโลม ทำไมขี้แงแบบนี้ครับ เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนจนหัวใจดวงน้อยสั่นไหว คนใจร้ายประทับจูบลงไปที่ริมฝีปากแดงเรื่อ กดย้ำๆซ้ำๆไม่ได้รุกล้ำเข้าไปภายในเพื่อให้หยุดร้องไห้ เหมือนตอนนี้ไม่ใช่ตัวเขา เด็กน้อยสอดลิ้นตัวเองเข้าหาโพรงปากของอีกฝ่ายก่อนอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน พยายามเกี่ยวกระวัดกับลิ้นสากเหนียวดังเชิญชวน มีนขมวดคิ้วยังแปลกใจ คาดไม่ถึงกับปฏิกิริยาของเด็กตรงหน้า อืม ถ้าอย่างนั้น ต่อไปนี้ทำให้หึงอีกบ่อยๆ ถ้าจะดีนะ <laughs> มีนคิดในใจ ร่างเล็กวาดมือโอบกอดแผ่นหลังกว้างเข้าหาตัว พลางแยกขาออกกว้างให้คนด้านบนแทรกกายมาแนบชิด ขยับจูบไปมาจากเนิบนาบจนร้อนแดงพาให้เสียวซ่านจนต้องร้องคราง มือน้อยแกะกระดุมเสื้อของตัวเองออกเหลือไว้เพียงสองเม็ดล่าง จับมือหนาขึ้นมาวางบนหน้าอกของตัวเองให้คนด้านบนได้ทำตามใจ แล้วเอื้อมมือลงไปรูดซิปกางเกงและจัดการถอดออกพร้อมชั้นในลงไปกองไว้ที่ปลายเท้า ทั้งที่ปากยังดูดดึงกับคนด้านบนไม่หยุด จับมืออีกข้างไปวางทาบทับบนส่วนสำคัญของตัวเอง พลางช้อนสายตาขึ้นมองสื่อความหมาย มีนยิ้มมุมปากอย่างถูกใจลูกแมวน้อยที่ตอนนี้กลายเป็นแมวยั่วสวาทไปเสียแล้ว เมื่อมือหนายังคงนิ่ง เด็กน้อยจึงกระแทกเอวเข้าหาเสียหนึ่งทีเพื่อกระตุ้น และค้างไว้แบบนั้นเพื่อให้สนิทแนบ พลางขบกัดริมฝีปากล่างของชายหนุ่มแผ่วเบา หลังจากนั้นพายุแห่งความหึงหวงก็เริ่มขึ้น ผ่านไปครู่หนึ่ง ก่อนที่ความเอาแต่ใจแบบเด็กๆจะจบลงภายในห้องโดยสารคับแคบในเวลาต่อมา เด็กเอาแต่ใจ รอให้ถึงห้องก่อนก็ได้ ไม่ปวดตัวหรือไงเรา มีนพูดยิ้มยิ้ม เมื่อบทรักร้อนแดงในรถจบลง หน้าฟัดจริงๆ นับวันยิ่งทำตัวน่ารักนะเด็กน้อย ร่างเล็กทำเพียงหันหน้าหนีด้วยใบหน้าแดงก่ำ เมื่อทุกอย่างผ่านไปจึงเพิ่งได้สติ นี่เขาทำอะไรลงไปนะ เวลาเธอหึงนี่น่ารักดีนะ ไม่ได้หึง ตอบเสียงแผ่วเบาไปอย่างนั้น อยากคิดอะไรก็ช่างดิ ตอนนี้เขาก็ไม่อยากปิดบังความรู้สึกหรอก ในเมื่อก็เริ่มรู้แล้วว่าตัวเองคิดอย่างไรกับผู้ชายคนนี้ <laughs> เด็กน้อย แฟนเก่าก็คือแฟนเก่า เธอไม่ต้องสนใจ บอกพลางลูบศีรษะเล็กด้วยความเอ็นดู แล้วก้มลงไปที่ซอกคอขาวเนียนซึมซับกลิ่นหอมที่ทำให้รู้สึกดี แล้วผมเป็นอะไร เงยหน้าขึ้นมามองเด็กน้อยที่จ้องตาแป๋วอยู่ก่อน ก้มลงไปจูบที่ริมฝีปากเล็กสองสามครั้งจึงผละออก เป็นลูกแมว เด็กน้อยขมวดคิ้วอย่างไม่ค่อยเข้าใจคำจำกัดความนั่น ลูกแมว มีความหมายว่ายังไงหรอ ถ้าผมอยากให้อธิบายความหมายว่าคุณจำกัดความมันไว้แบบไหน คุณจะบอกผมได้ไหม ทำได้แค่เพียงคิด เพราะตอนนี้เด็กน้อยก็ยังไม่พร้อมรับฟังความหมายของมันหรอก ยังไม่พร้อมจริงๆ